กินหลายๆ เออ น้ำใส่มัน หมดไปไก่น้อยคือบ่ได้กิน ทางเพิ่นก็สิเป็นเป็ดเด้อพี่น้อง อีกกลุ่มหนึ่ง อย่าเฮ็ดกัน อย่าเฮ็ดกันลูก อย่าเฮ็ดกัน กินนำกันดีๆ เอ้ย ทั้งกินทั้งไล่กันเว้ย ไล่ไก่น้อยไปแหม สิบ่ได้กิน เดี๋ยวมันสิบ่ได้กิน มาลูกมา ไก่ก็เริ่มใหญ่หมดแล้ว ยามนั้นสุกก็หิว ให้กิน ให้กิน อย่าสะขัน อย่าสะขัน ชีวิตประจำวันอยู่กับไก่กับเป็ด ยายไหม มากำข้าวหว่านอยู่ในซุ่มให้ไก่น้อยกินแหน่ กำข้าวหว่านในซุ่มให้ไก่น้อยกินแหน่
มันพากันเข้าไปกินแล้วในซุ่มมัน
ก็นั่นละ เปิดซุ่มนั่นออก กำมาไว้ในซุ่มนี่ ลางหามันอยากให้มันได้กิน เออ ทางพุ่นก็เปิดออกให้มันไปทางพุ่น แม่เตะเป็ดน้อยจนฮ้องอีกอีก นั่นละ เอาใส่รถ เปิดซุ่มก่อน อย่าหว่านลงเลย มันสิไปค้างหม่องอื่น
โอ้ แตกแตก
โอ้
นี่ออกบ่ได้นำเขา ไปอาลาดแล้ว ไม่ใส่บ่เลย
เออ หว่านไว้ในซุ่มนั่นล่ะ เออ เดี๋ยวมันก็เข้าไปกิน พุ่นทางพุ่นตีกันอยู่ก่อนนี่ แฮงฮ้อน แฮงอากาศฮ้อน หาน้ำเทมัน โอ้ย ฮ้อนอีหลีว่ะ พุ่นพี่น้อง ทางพุ่นก็ไปละ ฮ้อนอีหลีเหรอ อยู่กับเป็ดกับไก่พี่น้อง เฮ้ย ฮ้อน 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 เมืองไทย เอาน้ำใส่ไว้ให้ไก่น้อยกิน คุณแม่ใหญ่นั่นย้านไก่เตะไปทางพุ่นล่ะ เว้ย ย้านเขาตี พุ่นย้านเขาตีไปกินทางพุ่นไปลูก พุ่นทางพุ่นก็มีเด้อ อู้ แล่นใส่ น้อยๆ พุ่นตาบอดนะ หาเขาบ่เห็น เงาะก็ตาบอดเนาะ หาหมู่บ่เห็น อย่าไปตอดกันเด้อ อย่าไปตอดกันเด้อ ไก่โย่งนั่นก็นำกวนแตะหมู่เด้อพี่น้อง ไก่ไข่นั่น นำกวนหมู่ เริ่มสิอิ่มแล้ว เริ่มสิแตกหนีหมดแล้ว อิ่ม เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สวัสดีค่ะ